นิ่งไว้
ทำ damage ได้ครับ
เอ่อ คนชอบใช้ครับ
ใส่ scope ไกลได้ครับ
ใช้กระสุน เจ็ดจุดหก ครับ
ร้านเฮียฮง หลังดิโอลด์สยาม
ใส่ scope ใกล้ได้ครับ
damage ไม่แรง
หาง่ายครับ
ฮะ What
เป็นปืนเคาะ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้หลุมไปเนี่ย
เคเลยเคเลย เคชัดรู้สึกว่าชัด
เฮ้ยเราทีมเดียวกันนะเนี่ย
เอดาวา
ไม่มี
โอ้โห
กระสุนทองนี่คือรุดเลย รุดเลย
มีล้อ
ยานพาหนะครับ
มีหลายสีครับ
มีน้ำมันครับ
เต็มถังแล้วเติมทำไม
ปลายไฟ
สี่ที่นั่งครับ
ออกตัวช้าครับ
เฮ้ย ยูแมปอีรันเกลครับ
อันนี้พี่ยูชี้ใครอ่ะ
ชิเว
พี่เว
จะชี้ผมอย่างเดียวเลยนะ
พี่เวโดน
ใช่
ดาเซีย
คูเป้อาร์บี
ยู โอ้โห คูเป้
ได้เลยนะ
ตอนตอนแรกตอนแรกพี่ยูตอบว่าอะไรนะตอนแรกเลยอะ
มีน้ำมันก็มีหมดหรือเปล่า
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ่า
เฮ้ยหมวดนี้
เป็นอาวุธขว้างครับ
ต้องแกะสลักครับ
โอ้โหแต่ละคน
ข่าวโบ๊ะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ย ตาเบะครับ คิดนานจังอะ
ฮะ
รู้สบายไหมเนี่ย
ไม่ใช่สปายกูกำลังคิดอยู่จะชวนคุยสิ
แล้วทำไมคิดนานนะ ทำไมคิดนานจังอะ
ฮะ มันเก็บได้เยอะครับ
เฮ้ยเราพวกเดียวกันแล้ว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  เราพวกเดียวกันแล้ว
คนชอบใช้ครับ
ออมจัด
ใช้เราได้เปรียบครับ สปายน้อยของพี่
ไม่สบาย
อะไร
เร็วเร็วเร็วๆจะช้า
ผมผมไม่สบาย
อะไร
แตกไว
โอเค
ไอเวฟดิ เออ ชัดเจนมีอยู่คนเดียว แฟต อะไรอะไอ้อะไรอะลำโพง ตูม อะไรอะไร ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยเราดูเสื้อดิ
เอาเอา